เลยค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baitoey Kanjana สองสามสองสี่ ทารอตนะคะ วันนี้ใบเตยมาทำ คอนเทนต์ทำไพ่ยิปซีแรนดอมนะคะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่ เพื่อนๆสามารถเปิดเข้ามาฟังได้เลยนะคะ หัวข้อที่ใบเตยหยิบมาทำในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวข้อข่าวดีโชคดีนะคะ สิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องเนืองนองเลยค่ะ สำหรับกัลยาณมิตรนะคะ ที่ผ่านไปผ่านมานะคะ หรือว่าเข้ามาฟังย้อนหลังนะคะ ก็ขอให้มีพลังงานดีๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ วันนี้ก็ ได้ไปทำบุญนะคะ ทำบุญโรงทานนะคะ ก็เป็นโดนัท เป็นน้ำหวานนะคะ ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สวัสดีพี่ตุ๊กตานะคะ เมนแรกเลยขอบคุณค่ะ ก็ทำบุญเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอให้อานิสงส์แห่งบุญหนุนนำกัลยาณมิตรในช่องนะคะ จงมีแต่ความสุข มีแต่ความสบายใจ คิดหวังสิ่งใดก็สมหวังทั้งทางโลกทั้งทางธรรมนะคะ น้อมนำพลังงานดีๆด้วยกัน เดี๋ยวเรามาเช็คไพ่กันเลยดีกว่าว่าแบบ เนี่ยแม่หมอไปทำบุญมาแล้ว พลังงานจะขึ้นดีไหมนะคะ ประตูแห่งโอกาส ประตูแห่งโชค เปิดหรือยัง นะคะ ประตูแห่งโชคเปิดหรือยังพี่ตุ๊กตา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากเราทำบุญเนี่ย พลังงานเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวใบเตยใช้พยัญชนะโลกในการพยากรณ์นะคะ ในการเปิดดวงให้กันแล้วกันนะคะ เพื่อรับสัญญาณดีๆในวันนี้นะคะ ก็มาเช็คพลังงานกันได้นะคะ ตอนนี้โปรดูดวงตามกำลังทรัพย์ใบเตยเปิดอยู่นะคะ ไม่จำกัดค่าครูเท่าไหร่ก็ได้นะ จองคิวมาได้เลยนะคะ จะสิ้นปีแล้วรีบมาเช็คดวงนะ อืม ใบเตยว่าใบเตย ไพ่ ไพ่บินนะคะ บินแบบมหัศจรรย์ทันใจเลยค่ะ ขออนุญาตก้มแป๊บนะคะ พลังงานแรงมากเลยอะ แม่หมอ ไพ่มันก็เยอะซะด้วย ขออภัยนะคะเพื่อนๆ นี่แหละไลฟ์สดที่แท้ทรู โอ้ยเนาะ ขออภัยนะคะ คนที่เข้ามาแล้วก็จะงงว่าแม่หมอทำอะไร เดี๋ยวจะส่งพลังงานดีๆกันนะคะวันนี้ ไปทำบุญมาแล้ว ก็ขอให้มีแต่พลังงานบวกๆนะคะ วันนี้ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ ฟังได้เลย ฟังได้เลย อ่ะ มา ประตูแห่งโอกาส มาแล้วนะคะ เข้ามาเยอะแล้วสวัสดีนะคะ ทักทายกันได้นะ เสียงชัดภาพชัดก็พิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งให้หน่อยนะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองสองสอง ก็ได้นะคะ อืม มา ขออนุญาต จริงๆไลฟ์สดในนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์บ่อย มาแบบนานๆที มาใบแรก มาใบแรกได้ธาตุทอง ธาตุเงินสมบูรณ์ ชัดเจนว่าเราจะมีประตูแห่งโอกาส ประตูแห่งโชคกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าคุณเปิดมาเจอไลฟ์นี้แสดงว่าพลังงานบางอย่างอาจจะเป็นพลังงานของจักรวาล พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยโอบอุ้มคุณ อยากให้คุณได้ฟังคำทำนายในวันนี้นะคะ คำทำนายนี้ก็คือตอนนี้เนี่ยพลังงานดวงด้านการเงินของคุณกำลังจะแข็งแรงนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นชัดเจนนะคะว่าธาตุทองแล้วก็ในวงเล็บเงินสมบูรณ์ แสดงว่าคุณเองกำลังจะมีดวงทางการเงินที่แข็งแรงนะคะ ใครที่ติดขัดนะคะ สะดุดในเรื่องของการเงินนะ เครียดในเรื่องของการเงิน หาทางออกไม่เจอทักทายสวัสดีคุณต้านะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกันก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ใบเตยพร้อมส่งพลังงานดีๆให้คุณนะคะ ใครที่เปิดมาเจอไพ่ใบนี้พอดี เจอใบเตยในไลฟ์สดนี้นะคะ อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ พลังของจักรวาลอยากให้คุณฟัง เพื่อให้คุณมีกำลังใจนะคะ ดวงการเงินของคุณกำลังจะแข็งแรงนะ ถ้าคุณได้ยินคำทำนายนี้ และอยากให้มันเป็นจริงนะคะ พิมพ์ สองหกสองหก เพื่อสั่นสะเทือนพลังงานการเงินของคุณนะคะ โอเคไหม ถ้าคุณได้ยินไลฟ์สดนี้ หรือเจอคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะช่วงไหนเวลาไหน เจอไพ่ใบนี้นะคะ เรามาพิมพ์ สองหกสองหก เพื่อสั่นสะเทือนพลังงานการเงินของคุณกัน เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังของจักรวาลกำลังมาสะกิดบอกคุณแล้วนะคะ ว่าคุณเนี่ยกำลังจะมีดวงการเงินที่แข็งแรงขึ้น โชคทางการเงินกำลังจะเข้ามา หรือการแก้ไขปัญหาเรื่องของการเงินของคุณกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สวัสดีพี่จัสมิน ขอบคุณคุณต้า ขอบคุณคุณคเนชยานนะคะ มานะมานะ เห็นไหมคะ จังหวะที่ดี ไพ่ดีอีกแล้ว ไพ่มันเป็นลูกของต้นมะม่วง แล้วก็ลูกผู้ชายที่นั่งใต้ต้นมะม่วง แล้วเขามีผลสุกของมะม่วงหล่นลงมา นั่นแสดงว่าจังหวะที่ดีเนี่ยมันหมายถึงโอกาสนะคะ หรือโชคที่มันจะบังเกิดขึ้นกับเรานะคะ เป็นผลผลิต เป็นกำไร เป็นเงินก้อนนะคะ เป็นโชคดีๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เห็นไหมคะ อืม จังหวะที่ดีนะคะ ถึงเวลาที่เราจะได้เขาเรียกว่าอะไร เก็บผลผลิต เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะ นี่ประตูแห่งโอกาสเราเรื่องเงินมาแล้ว เรื่องจังหวะ เรื่องเวลา เรื่องโอกาสนะ นี่ อีกใบหนึ่ง สมาธิ วันนี้เราจะเสริมบารมี เสริมกำลังดวงของเราด้วยการนั่งสมาธิ สวดมนต์ก็ได้ อืม ใครเข้ามาแล้ว คุณอาจจะไม่ได้นั่งแบบวันละชั่วโมงอะไรอย่างงี้นะ นั่งวันละห้านาที สิบนาทีก็ได้ เสริมบารมีให้ตัวเอง เพราะดวงเรากำลังจะเปลี่ยน เห็นไหม เนี่ยเปิดมายังไม่ได้มีไพ่เสียนะ ประตูแห่งโอกาสและสิ่งดีๆจะเข้ามา คืออะไรคะ มีอีกไหม โห อันนี้ก็ดี ไม่มีไพ่ใบไหนที่ขึ้นมาแล้วไม่ดีตอนนี้นะคะ อิสระ คำว่าอิสระในที่นี้ก็คือเราอาจจะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไข ระเบียบข้อบังคับ หรือการที่จะถูกกดขี่ข่มเหง เราจะมีอิสรภาพในเรื่องของความคิด มีอิสรภาพในเรื่องของการเงิน มีอิสรภาพในเรื่องของเวลานะคะ นี่คือพลังที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะ จริงๆไพ่เขามีความแม่นยำในตัวเองอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเชื่อใบเตยทั้งหมดก็ได้นะ ใบเตยไม่เปิดเพิ่มนะ เพราะว่าวันนี้ไพ่ดีแล้ว คุณจะรับพลังงานนี้หรือเปล่าขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ มาฟังช่วงไหน แสดงว่ามันมีสัญญาณบางอย่างที่จะอยากให้คุณฟัง อยากให้คุณได้ยินนะ อยากให้คุณฟัง อยากให้คุณได้ยิน อยากให้คุณรับรู้นะคะ โอเคไหม โอเคไหม เป็นยังไงคะ เข้ามาฟังเรารู้สึกแบบ เฮ้ย แม่หมอ ว้าว อะไรอย่างเงี้ย มีไหม ว้าวค่ะแม่หมอ อะไรอย่างเงี้ย ปกตินั่ง สิบ นาทีมาหนึ่งเดือนเยี่ยมมากเลยค่ะ มาถูกทางแล้ว มาถูกทางแล้วค่ะ เราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าปฏิบัติแบบเคร่งเครียดอะไรขนาดนั้น แต่ค่อยๆปฏิบัติค่อยๆทำนะคะ ดีขึ้นแน่นอน ชีวิตดีขึ้นนะ อืม รับเอานะคะ ช่วงนี้แม่หมอเปิดดูดวงตามกำลังทรัพย์อยู่นะคะ สำหรับคนที่สนใจนะ ก็สามารถที่จะจองคิวนะคะ มาดูดวงได้ นะคะ จองคิวมาดูดวงได้เลยใบเตยพร้อม support คุณนะคะ คิวตามกำลังทรัพย์นะ ไม่จำกัดค่าครูก็คือไม่จำกัดจริงๆนะคะ คุณสะดวกเท่าไหร่ ได้หมดนะคะ ได้หมดเลย โอเคไหม อยากดูพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากดูพลังงานจักรวาล อยากดูโชคดีๆ อยากดูโอกาสดีๆ อะไรพวกนี้นะ จองคิวมาดูได้นะคะ วันนี้ทำบุญลงทานเสร็จแล้ว อิ่มบุญอิ่มใจนะ สุขใจที่ได้ทำนะคะ สุขใจที่ได้ทำ เราก็กำลังและปัจจัยไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ทำด้วยความเต็มใจเนาะ ก็ขอให้บุญนี้นะคะ ส่งไปถึงเพื่อนๆกัลยาณมิตรในช่องทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวลงรูปให้ดูนะ เดี๋ยวลงรูปให้ดูนะคะ โอเค วันนี้แม่หมอลงไลฟ์แล้วนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงก็จองคิวมาได้เลยหลังไมค์นะคะ เดี๋ยวจะแปะรายละเอียดใต้ลิงก์วิดีโอนี้นะคะ ตามกำลังทรัพย์ทักหาได้ไม่ต้องอายนะ ถ้าคุณมีความกังวลมีความเครียดอยากเปิดดวงทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันที่สามก็จะมีทำบุญลงทานที่วัดป่าพุทธมิ่งมงคล ใครอยากจะสมทบทำบุญก็สมทบได้นะคะ หรืออยู่ใกล้ๆก็ไปทำด้วยตัวเองก็ได้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมรับฟังนะคะ วันนี้ลงไลฟ์แล้วนะคะ โชคดีจงมีแก่ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย